ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สุดยอดแฟนพันธุ์แท้แห่งปี 2023 มาถึงคนที่ 6 ของการแข่งขันแล้วนะครับ คุณม่อน ยอดแฟนพันธุ์แท้โปเกมอน นี่เป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้คนแรกของปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับ
ครับผม
เตรียมพร้อมไหมครับ
ก็ความพร้อมก็ผมก็เตรียมข้อมูลโปเกมอนมา โอ้ เยอะแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเจอคำถามแบบว่าที่ผมไม่คุ้นเคยอาจจะ ไม่ไหวนะครับเออ
พร้อมไหมครับ
ขอเวลา ทำสมาธิ3 วินาทีครับพร้อมนะฮะโหมด3
ครับ
วินาทีเนี่ยเป็นโหมดอาถรรพ์สำหรับผมเนี่ยนะ คือถ้า ได้รอบเนี้ยคือผิดปุ๊บเนี่ยคือทุกอย่างสูญเปล่าเลยว่าผิดได้แค่ผิดแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะว่าเป็นโหมดที่ผมกลัวที่สุดแล้วสำหรับ3 วินาทีอ่ะแต่ผมจะพยายามกันแล้วกันนะฮะ
อย่าไปกลัว มีคนได้ศูนย์แล้ว
<laughs> โอเคโอเคมาเริ่มกันดีกว่าครับ Let's go มา
1 ถึง 10ครับ นี่คือโปเกมอนที่ชื่อว่าอะไรข้อที่1คะแนนที่1ไปครับ
พีเจนครับพีเจนพีเจนครับพีเจนพีเจนครับ
ถูกครับ
โอเค โอเคไปเร็วๆเลยนะครับไปเร็วเลยขี้เกียจอธิบาย
ครับ1คะแนนแล้วตอนนี้ข้อที่2คะแนนที่2ไปครับ
มาอยู่ครับมาอยู่มาอยู่ครับ
ถูกครับ
โอเค
ไปต่อเลยนะครับ
ต่อไปครับ
ข้อที่3นะครับถ้าพร้อมแล้วไปครับ
มีจุบารุครับผม
ถูกครับ
โอเคไปแบบเร็วๆเลยครับผมลุยโลด
ข้อที่4แล้วครับถ้าพร้อมแล้วไปครับ
ข้ามครับ
ข้ามครับ
ตัวนี้มันอยู่ในเกณฑ์9อ่ะผมจำชื่อไม่ได้อะครับโอเคมันชื่ออะไรเอ่ย ตัวเนี้ยผมจำได้ว่ามันท่า normal นะ
วัคคานินซูมิ
มาคาดิซิมิโอเค อ่ะต่อไปเลยดีกว่า
ที่5นะครับถ้าพร้อมแล้วไปครับ
โคจิโอครับ
ถูกครับ ไปครับข้อที่6นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปครับ
ดาเบียนครับโดดาเบียนครับโดดาเบียน
ถูกครับ
โอเค
ข้อที่7ไปครับ
บูเบิร์นครับบูเบิร์น
ถูกครับ
โอเค
ที่8ถ้าพร้อมแล้วไปครับ
ข้ามครับ
ข้ามครับ
คาเมโนเนสเปล่าวะ ใช่ป่ะ
คาเมโดเลส
โอเคถูกต้องด้วยโอเคดีนะที่ข้ามนะกูไม่มั่นใจ
ข้อที่9นะครับถ้าพร้อมแล้วไปครับ
คุบาการอนครับ
ถูกครับ
โอเค ไปเลยครับผม
ข้อสุดท้ายในหมวดที่1นี้นะครับไปครับ
โคไลดอนครับ
ถูกครับ
โอเค
10ข้อแรกทำไป8คะแนนครับต่อไปครับเข้าสู่หมวดที่11ถึง20โปเกมอนต่อไปนี้วิวัฒนาการเป็นอะไรขั้นต่อไปอ่ะ
คือ อ๋อเหมือนรอบที่แล้วเลย อ่าโอเค
นะครับจากตัวนี้ขั้นต่อไปเป็นตัวอะไร
อ่าได้ฮะ
11ถึง 20
คือ กลัวพลาด จะหวังว่าจะไม่พลาดเหมือนรอบที่แล้วนะ
ข้อที่11นะครับข้อที่11นะครับตั้งดีชื่อตัวนี้มีชื่อว่าคามาซาราชิ
ข้ามครับ
แล้วครับข้ามครับ
โทโดซิลูก้าเปล่าวะ อ๋อผมจำชื่อไม่ได้ฮะผมจะได้จำได้แค่ร่างสามอ่ะถ้าไอโทโดซิลูก้าอ๋อโทดอนเกเรอร์อ๋อโอ
ถูกครับสลอเกเลอร์
เค
12ตามพร้อมแล้วชื่อตัวนี้มีชื่อว่าคาจิคอล
ข้ามครับ
ข้ามครับ
เคเบรสหรือเปล่า
ถูกครับ
ใช่ป่ะอ๋อเคเบรสจริงด้วยโอเคเคเบรส
13นะครับถ้าพร้อมแล้วข้อที่13คางเงะโบสึ
เอา ข้ามครับครับ
ข้ามครับ
คาเงโบสึเหรอ อ๋อจูเพตะใช่ไหม
ถูกครับ
โอเค ดีที่ข้ามอ่ะ เออ
ต่อไปครับข้อ14ตัวนี้มีชื่อว่าแลมพูล่า เดี๋ยวครับ
ครับ
เดี๋ยวครับ
ข้ามครับ
ไม่ทันแล้วครับหมดเวลาครับ
ข้ามครับ โอ้โหย มัน delay อะ
เกมยุติครับ
delay อะขอโทษด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคโอเคโอเค มัน delay
ได้ไหมครับ
แคนเดล่าครับ
ถูกครับ
โอเค
สรุปคะแนนครับของ3วินาทีทำไปได้8คะแนนครับ เติมให้เต็มกับคำว่าเพื่อน น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง เป๊ปซี่ขวดใหญ่ โมเมนต์ไหนก็ซ่าสุดฤทธิ์ นิวโคโรล่าอัลติส ฟีลมอร์ ดื่มนมถั่วเหลือง ดื่มแลคตาซอย ปวดหัวเป็นไข้ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม ซาร่า อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา พร้อมยังครับ
พร้อมไหมฮะ
พร้อมแล้วครับ โปเกมอน
อ่า
มันมี generation ด้วยนี่ มันคืออะไรครับ generation รุ่น
generation นะคะก็คือ ยังไงอ่ะ จะอธิบายยังไงดีคือแบบว่าเป็น generation ของเกมนะครับคือ gen หนึ่งนะครับมันจะเป็นของเกตคันโตใช่ไหม gen หนึ่ง gen สองก็โจโตอย่างเงี้ยครับ gen สามโฮเอ็น gen สี่ชินโอ gen ห้าก็ อิชูอะไรอย่างเงี้ย gen หกก็คาร์ลอสนะครับปัจจุบันเนี้ยถึงเขตพาเดียครับ gen เก้านะฮะมีเก้า gen
นี่คือคำถามครับ โปเกมอนรุ่นที่หนึ่งกับรุ่นที่สอง รวมโปเกมอนทั้งหมดกี่ตัวครับรุ่น gen หนึ่งกับ gen สองรวมกันกี่ตัวครับ
gen หนึ่งกับ gen สองรวมกันใช่ป่ะ น่าจะไหวนะว่า gen หนึ่งนะครับมีโปเกมอนทั้งหมด151ตัวนะคือตั้งแต่ฟูจิกิดาเนะถึงมิวนะ นะฮะ คือ
อธิบายเดี๋ยวก็ได้นะ
gen สองนะครับ ฮะ
อธิบายอะไรก็ได้ให้มันยืดๆหน่อย
อ่า ได้อะฮะ ถ้าเป็นของ gen สองนะครับโปเกมอน ของ gen สองนะครับจะมีอยู่ทั้งหมด251ตัวเนาะจะเริ่มต้นที่ชิคุริต้าครับถึงเบอร์ที่251ครับคือเซเลบี้ครับผม ถ้าเอามารวมกัน อืมเพื่อความมั่นใจ เปิด choice ครับ
เปิด choice นะครับ แต่รู้สึกเหมือนไม่ได้มีคำตอบในใจของคุณนะ แต่เพื่อความชัวร์ใช่ไหม
ใช่ครับเพื่อความชัวร์
ไม่เอาเงินหมื่นเหรอ
ไม่เป็นไร
อ๋อไม่เป็น
ก็ มาที่นี่ก็ เอาสนุกก็พอแล้ว
อ๋อ อ่ะมาดูครับ หมายเลขหนึ่งครับ 250 ตัวครับ หมายเลข2ครับ251ตัว หมายเลข3 252ตัวคำตอบที่4ครับ253ตัวคำตอบสุดท้ายครับ255ตัวครับ
อืม <laughs> อ่าถ้าเอามารวมกันใช่ไหม เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ถ้าเอารุ่นแรกกับรุ่นสองรวมกัน โอเค ผมขอตอบครับน่าจะเป็นข้อสองผมตอบข้อสองครับ
ดีนะครับตอบไหมครับข้อสอง
ยืนยันครับรวมกันครับ251ตัวหรือเปล่าหรืออะ
สอง
หรือเปล่าไม่แน่ใจถ้าผิดก็ช่างมันเออ
คำตอบสุดท้ายยืนยันคำตอบ คำตอบคือ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ เออ200เอ๊ะเดี๋ยวนะถ้าเอามารวมกันคือรวมโปเกมอนทุกเจนตั้งแต่ไอ้รวมรุ่นแรกกับรุ่นสองใช่ไหม
ถูกครับ
อ่าโอเค เดี๋ยวนะ อืม อ่ะไม่รอไม่รู้ฮะยืนยันคำตอบเลยดีกว่าผิดกระช่างมัน
ตอบคุณคือ
251ตัวครับ ข้อสอง
251ตัวข้อ2นะครับข้อตอบถูกครับจะเป็น28คะแนนนะครับ ก็ยังห่างไกลกับอันดับที่2 3อยู่
ผิด
ฟังคำตอบดีๆ
ศูนย์เปล่าเลย
ผิดก็ศูนย์นะครับง่ายๆเป็น
อ่า <laughs>
คำตอบที่
ถูกถูก
ไม่น่าถูกอ่ะ
ถูก ถูก
น่าถูกแน่ๆ50-50แฮะแน่นอน
50-50เป็นคำตอบที่
ผิดแน่ๆอะ
ยืนยันของคำตอบมาได้เรียบร้อยถูกต้องนะครับ
อืม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ถูกเหรอโอ้โหย นี่ถูกนะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ถูกครับ
โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเป็นไปได้จากไหนเนี่ยเฮ้ย โอ้โห
เดี๋ยวนะ นี่คือเดาใช่ไหม
เออก็ไม่ได้เดาหรอกฮะคือมีคำตอบไม่ได้ใจมีคำตอบในใจอยู่แล้วคือผมเดาเพื่อเอาสนุกก็พอ เออ
นะ แต่ไม่เก็บหนังเลนะ
เออ อ๋อคือ ลุ้นลุ้นให้มันตื่นเต้นนะ
อ๋อรู้คำตอบอยู่แล้ว แต่หลังจากนี้ดีๆนะครับคุณผู้ชม28คะแนน ใหม่ จีบีท เอเนอร์จี้ดริงค์ อร่อยไม่ซ้ำ น้ำตาล 0% ใหม่ ไดกินแม็กอินเวอร์เตอร์ ประหยัดไฟสูงสุด 6,596 บาทต่อปี รักปลาหมึกแท้ๆ รักเต่าทอง เส้นหมดเต็มตัว ไปต่อแล้วครับกับหมวดที่3จิ๊กซอว์
เอาละงานช้างและจิ๊กซอว์แต่ไม่ต้องห่วง <laughs> น่าจะเปิดได้อยู่น่าจะตอบได้อยู่นะ
เป็น แนวนอนนะครับ
อ่ะ คำถามว่ามาอืม
ฟังคำถามที่ดีนี่คือคำถามครับ หลังจิ๊กซอว์นี่คือโปเกมอนที่มีชื่อว่าอะไร1 ถึง 25หมายเลขอะไรครับ
จากรอบที่แล้วที่เคยเปิด13ไม่น่า work แล้วดังนั้น ผมขอเปิดเหมือนรอบที่ผมขอเปิดเหมือนรอบที่แล้วนะตอนที่เปิดเฉลยอ่ะ Double Nine ครับ
หมายเลข9นะครับ อยากเห็นอะไรครับ
ครับผม อะไรก็ได้ครับหน้าก็ได้ลำตัวก็ได้อ่ะเอามาเลย
ไม่ เอาสีดำเหมือนวิดีโอเกม
<laughs> โอเคโอเค
หมายเลข9เปิดครับ
อย่าเจอดำๆก็พอ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยว จดตัวจดโตเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคุณ14ครับ
เปิดต่อนะครับเหลือ20คะแนน14เปิดครับ
เฮ้ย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 ปากมันได้อยู่ข้างล่างแน่ๆเลยเปิด20ครับผม
เปิดต่อนะครับ
อืม
15คะแนน20เปิดครับ
เอ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เอ๊ะ เดี๋ยว พิกาจูเหรอ หรือเปล่าวะ พิกาจูเปล่าวะ อะ ถ้าจะขนาดนี้ละ ขอตอบเลยกันดีไหม น่าจะเป็นแก้มแดงๆแบบนี้น่าจะเป็นอะไรพิกาจูเปล่าวะ แถมสี น่าจะเป็นสีไม่ใช่สีเหลืองแต่เป็นสี shiny แน่นอน มั้งนะ ดังนั้นก็ เออ พวก อืมลังเลลังเล อ่ะ ขอตอบแล้วกันถ้าผิดก็ช่างมัน
ตอบนะครับ ถ้าตอบถูกครับ15คะแนนจะเป็น43คะแนนนะครับ ยังห่างไกลเหมือนเดิมค่า43และข้อหน้าเต็มเนี่ย68 กลายว่าคุณตกรอบนะครับ ว่าลืมบอกเลย
ไม่เป็นไรฮะ
ตอนนี้เนี่ยถ้ารวมคะแนนไม่พอนะครับตกรอบแล้วแน่นอนตอนนี้
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแล้วนะครับ พอรวมคะแนนตอนนี้เนี่ย5คะแนนบวกที่43และบวกข้อหน้าถ้าเต็มนะครับ25 68ไม่พอนะครับตกรอบ
แก้มแดงๆแบบนี้
คือง่ายๆตอนนี้คุณตกรอบแล้วแน่นอนแต่ว่าเล่นเพื่อสปิริตใช่ไหมครับ
เราได้ มี อ่า ใช่ใช่ใช่เลยเอาสนุกฮะอ่ะรอฟังคำตอบเนี่ยเออ
มีคำตอบไหมครับตอนนี้
ตอบเลยดีกว่า
ตอบครับ แล้วตอบอะไร
อืพิกาจูครับ
พิกาจูมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
เออเหมือนเดิมแหละฮะ50-50
50-50นะครับถ้าตอบถูกนะครับ15คะแนนเป็น43คะแนนนะครับถือว่าคะแนนไม่พอแต่รอบต่อไปแล้วนะครับเป็นคำตอบที่15คะแนนเป็นคำตอบที่ถูกไหมครับคิดว่าถูกไหม เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
บอกแล้ว ไหนดูสิ
ผู้ชมครับ ผู้ชมครับตายดูภาพนี้ดีๆ
นั่นไงมันคือ รูปของพิกาจูจะต่อลงไปในหน้าของซาโตชินี่หว่าโอ้โห ถ้าเปิดอันเนี้ยไม่ได้ช่วยเลยเออ
นี่ครับ สมมติว่าเปิดฝั่งเนี้ยได้ไหมฝั่งซ้ายเนี่ย
ไม่น่าได้อ่ะ
ต้องฝั่งนี้จะไม่ต้องดวงตาอันนี้ ก็สีจะได้ไหม
เออ
ไอ้เห็นสีอ่ะ
เออได้ ได้นะแต่
แต่
กลัวผิดเออ
15คะแนนครับรวม2 9เป็น28เป็น43คะแนนครับ ไวตามิลโฉมใหม่ให้โปรตีนพร้อมกรดอะมิโน18ชนิดกายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ฟีลมันใช่ฟังเมื่อไหร่ก็ Spotify ต่อไปครับบวกคุณสมบัติครับถ้าต่อไปเต็มก็เป็น68ไม่พอนะครับเอางี้ไหมเริ่มเพิ่มสปิริตให้เดียวตอบ
เหมือนเดิมฮะคือ เปิดหลายเบอร์แต่ผมจะต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะเหมือนปีที่แล้วเอ้ยเหมือนครั้งที่แล้วนะฮะ
รีบเล่นเบื้องหลังปมตัวเองใช่ไหมเนี่ย
ใช่ฮะเมื่อล้างปมตัวเองเพราะว่า
ไปเพราะยังไงก็ไม่เข้ารอบอยู่แล้ว
เพราะยังไงก็ไม่เข้ารอบอยู่ดีก็ไม่เป็นไรก็มาถือว่ามาแข่งที่นี่คือเอาสะสมค่าประสบการณ์เพราะว่าผมก็เคยเล่นโปเกมอนมาตั้งหลายภาคผมก็อ่านมังงะโปเกซุเปะตั้งหลายต้อง ผมก็ซื้อมาทั้งสองเล่มเนี่ยโปเกมอน Special อ่ะผมก็อ่านจนติดมันงอมแงมอ่ะเออ
พร้อมไหมครับกับ
โอเคเข้าคำถามเลยดีกว่าโอเค
คนสุดท้าย นี่คือคุณสมบัติของโปเกมอนที่ชื่อว่าอะไร
โอเคโอเค
1 1 5 1 5เอาอะไรครับ
เบอร์สามครับ
หมายเลข3นะครับคุณสมบัติหมายเลข3เป็น ส่วนสูง 1.6 เมตร
ส่วนสูงหนึ่งโอ้โห ส่วนสูง1.6 เมตรเลยเหรอ
ตอบเลยตอบเลยตอบเลย
มาเตมาเตยังก่อน
อ๋อยังก่อน
เบอร์สี่ครับผม
นี่วิเคราะห์อะไรไม่ได้1.6 เมตรเนี่ย
มันกว้างเกิน
กว้างเกิน่
แม
หมายเลข4ครับเป็น น้ำหนัก 48.4 กิโลกรัม
ฮะ เดี๋ยวนะ อ่ะเบอร์สองครับ
คุณสมบัติหมายเลข2นะครับ เป็นอะไรเปิดครับ ประเภทพลังจิตกับแฟรี่
เอ๊ะพลังจิต fairy เหรอ พลังจิต fairy สูง 1.6 เมตรหนัก 48.4 กิโลกรัมเหรอ อ่ะ ยังก่อนครับ ถ้าวิเคราะห์มัน
ถ้าเปิดต่อเหลือ10นะครับ
อืม เอาเป็นว่า พลังจิตและ fairy เหรอ โอเค อืม เดี๋ยวนะฮะ ถ้าพลังจิตและ fairy ถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะมีอยู่ประมาณ สองตัวถ้าที่สามตัวไอ้ยประมาณสี่ตัวนะที่ผมนึกออกอ่ะม
มีอะไรบ้าง 4ตัว
ี ลาลูเลาส์ครับหรือลาลูโทสเคเรียครับแล้วก็เซอร์ไนท์แล้วก็ คาปูเทเทฟูนะถ้านั้นครับก็ผิด ช่างมันนะ ผมไม่เสียดายอะไรละตอบฮะ
ตอบครับตอบถูกนะครับจาก43เป็น58คะแนนนะครับ58อยู่อันดับที่4พร้อมตอบไหมครับ
ตอบแล้วฮะ
คำตอบของคุณคือ
อืม เซอร์ไนท์ฮะ
เซอร์ไนท์นะครับไม่ตอบตัวนี้
เอ่เราดูก่อนฮะถ้าผิดก็นั่นแหละ
เขียนคำตอบเรียบร้อยแล้วครับเซอร์ไนท์นะครับถ้าตอบถูกเป็น58คะแนนนะครับอยู่อันดับ4ครับตกรอบอยู่แล้วนะครับพร้อมไหมครับ
ตอบฮะ
นี่คือคำตอบครับ
อืมไม่น่าใช่อ่ะ
ตอบ เป็นคำตอบที่ผมบอกเลยให้4ตัวที่คุณพูดเมื่อกี้เนี่ยมีคำตอบที่ถูก
ฮะจริงเหรออ่ะเปิดเลยเปิดเลย
ผมพูดไปแล้วเป็นคำตอบที่เซอร์ไนท์
อ่ะทุกคนเสียงเชียร์หน่อยทุกคนเสียงเชียร์หน่อยเร็ว
ที่เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
จริงด้วยแฮะเซอร์ไนท์โอ้โห
นี่เป็นคำตอบที่คุณพลาดเมื่อ3จิ๊กซอว์เมื่อครั้งที่แล้ว
อ๋อ
คุณจำได้ไหม
อืมจำได้ฮะโอ้โหตอนนั้นเนี่ย ผมเดาแล้วเดาอีกเป็นโนเมล่าบ้างเป็นเออไอตัวกับไอท่านสุโบวะบ้างก็ตอบผิดนะพอเปิดตัวไอ้ลอกจิ๊กซอว์พอเปิดเบอร์เก้าพบโอ้โหผมจำได้เลยเป็นเซอร์ไนท์ นะ
นะครับ
แต่คุณสมบัติคือ อืมเดาจากค่าพลังจิตและ fairy อ่ะที่ผมคิดในตอนแรกนะมีอยู่ทั้งหมดสี่ตัวก็คือลาลูโทสหรือเลาส์นะครับแล้วก็เคเรียเซอร์ไนท์แล้วก็คาปูเทฟูแต่พอตรวจกับคำตอบปุ๊บผมเป็นเซอร์ไนท์ผมก็เออรู้เลยเซอร์ไนท์แน่นอนเออ
คุณสมบัติที่เหลือครับ
นะ
หมายเลข1เป็นอะไรดูครับ ใจคือภาพ O H O N
โอ้โหอันนั้นมัน <laughs> อันนี้กว้างเกิน
หมายเลข5ครับ ตัวนี้ร่างวิวัฒนาการเป็นร่างวิวัฒนาการแล้ว
อืม อันที่หนึ่งกับสองน่าจะช่วยได้นะน่าจะเปิดหนึ่งกับสองน่าจะผมน่าจะตอบได้นะเออ
รวมกันต่อ นะครับรวมคะแนนครับ58คะแนนครับอยู่อันดับที่4ครับตกรอบ
โอเคถือว่าการกลับมาครั้งเนี้ยผมถือว่าทำดีกว่ารอบที่แล้วนะเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยโอ้โห ขายขี้หน้าปะวะ น่าจะขายขี้หน้าเลยอ่ะรอบที่แล้วอ่ะแหมหน้าแตกเลยสำหรับผมในรอบแต่อย่างน้อยนะฮะก็อยู่ที่สี่ผมก็พอใจแล้วฮะเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวจะกลับมาใหม่ฮะ
New Corolla Altis Feel More เติมให้เต็มกับคำว่าเพื่อน น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
โอเคก่อนที่จะเปิดลูกบอลมหัศจรรย์นะฮะคือผมขออนุญาตโปรโมทช่องกันสักเล็กน้อยนะฮะ
เชิญครับเร็วๆครับใช้เวลา15 วินาที
ครับผมก็ สำหรับ ช่องโอเค ก็อย่าลืมติดตามช่อง BG Gamer 3 ไดไคเซอร์ Official ด้วยครับนะโอเคจบครับ <laughs> โอเค
โอเค เหลือ4คนครับอยากดูอะไรต่อไป
อะไรก็ได้ฮะ
เหลือ4อะไรตอนนี้เหลืออะไรบ้างครับเหลือ ตอนนี้เหลือโคนันเหลือเดธโน้ต คุกกี้รันแล้วก็โลกของเรา4รุ่น
ขวาร้ายซ้ายดี กลางครับผมกลางขวาครับ
รุ่น ลูกนี้นะครับ อยากดูอะไรอะไรก็ได้ แต่ผมไม่กินเมื่อกี้ก่
ใช่แล้ว
อนกดประโยคโคนันคนอยากดูโคนันเดี๋ยวได้เห็นโคนันบอกดูสิครับ1 2 3
ลองซับ
ดาวโลกของเรา
ไอครับ
โอ้ครับผม
มาแล้วคนต่อไปโลกของเรา ส่งไม้ต่อเรียบร้อยนะครับไนท์ครับมาคุณไนท์ถือว่าสุดยอดแฟนนะที่แก้ตัวกลับมาได้นะครับ รอบนี้นี่เป็นยังไงครับ
ใช่ ก็ถือว่ารอบนี้ผมเตรียมตัวค่อนข้างจะพอสมควรครับเรื่องการค้าพวกศึกษาประวัติศาสตร์ของโลกรวมไปถึงส่วนเล็กส่วนน้อยก็ต้องศึกษาด้วยครับ
นะครับ โอเคไปกันเลยครับ ดูคะแนนก่อนดูคะแนนตอนนี้ครับ อันดับที่1ครับ83คะแนนอันดับที่2 10คะแนนอันดับที่3 69คะแนนคิดว่าทำได้ไหม
ไม่น่าได้ครับแต่ขอให้ทำให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ก็พอครับ
ทำให้เต็มที่ที่สุด ตกรอบเข้ารอบก็เหลืออีกเรื่องนึงแล้ว
ใช่ครับ
โอเคไปกันเลย